ครับ ตัดสินใจได้หรือยังครับ ถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ งั้นผมก็ขอตัวก่อน เดี๋ยว แค่ปีเดียวเองไม่ใช่เหรอ ผมจะขายมัน เยี่ยม งั้นหลังจากที่คุณเซ็นสัญญานี่ เงินในนี้ทั้งหมดก็จะเป็นของคุณทันที อะไรน่ะ การซื้อขายเสร็จสิ้น
กินต่อสิคะ รออะไร
ในเมื่อการซื้อขายเสร็จสิ้นแล้ว มันเป็นของคุณแล้ว สุดยอดไปเลย ตอนนี้ไม่ใช่แค่ได้มือถือใหม่ เรายังได้เครื่องเล่นเกมและรองเท้าเตะบอลอีกด้วย ผมจะให้นามบัตรของผมไว้ ถ้าคุณต้องการซื้อขายติดต่อมาได้เลยครับ ไม่ ผมเสีย1 ปีของผมไปแล้ว เรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง รับไปเหอะ คุณต้องการมันแน่ๆ การซื้อขายครั้งแรกของเราผ่านไปอย่างราบรื่นกว่าที่คิด ต่อไปเราจะขายให้ใครดีนะ เวลา1 ปีนี่นา เวลา คือสิ่งที่วิเศษที่สุดในโลกใบนี้ ตอนนี้เรามีพลังวิเศษที่สามารถควบคุมมันได้แล้ว สินค้าประเภทนี้มีแต่ความต้องการ แต่ไม่มีการตอบสนองความต้องการ เราจะต้องมั่นใจว่าจะเลือกขายให้กับใคร นี่มันผู้อาวุโสจากตระกูลหลงที่มีชื่อเสียงไม่ใช่หรอ ตระกูลหลงคือชื่อที่ทุกๆคนรู้จัก ตระกูลหลงคือตระกูลเก่าแก่ที่มีมานานนับร้อยปี พวกเขาได้อำนาจจากโลกธุรกิจ ความร่ำรวยของพวกเขาเป็นที่รู้ดีในประเทศ พวกเขาได้สร้างเป็นที่จดจำของโลก กระทั่งในอดีตก็ตาม กระทั่งตอนนี้พวกเขาไม่ใช่บุคคลที่จะมองข้ามไปได้ เยี่ยม ดูเหมือนว่าลูกค้าคนต่อไปของเรา จะมีตัวเป้งเหลือเชื่อเลย คุณหลงทุกคนครับ ท่านผู้เฒ่าเขาอาจจะไม่สามารถผ่านคืนนี้ไปได้นะครับ คุณหมอ ท่านไม่มีทางรักษาเขาได้หรอครับ ได้โปรด ท่านสำคัญกับตระกูลของเรามากเลยครับ ขอโทษครับ เราพยายามอย่างเต็มที่แล้ว หมดเวลาของท่านแล้วครับ งั้นเวลาของเรากำลังจะหมดลงสินะ เราได้เจอกับสงครามความวุ่นวายของโลกธุรกิจ ทั้งชีวิตของเรานั่นเต็มไปด้วยคลื่นลูกใหญ่มากมาย เราจะแห้งตายบนเตียงแบบนี้เหรอ ไม่ เรายังตายไม่ได้ ตระกูลของเรากำลังต้องการเรา เราคือเสาหลักของพวกเขา ยิ่งเรามีชีวิตอยู่ตระกูลหลงก็จะเปล่งประกาย ขอแค่ฉันมีเวลาอีกสักปี ไม่สิ อีกวันเดียว เราไม่ได้อยากตายแบบนี้ ใครน่ะ มีคนบุกรุกเข้ามาอย่างนั้นเหรอ เราไม่มีประโยชน์เลย การที่คนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านน่ะ คุณหลง ผมขออนุญาตแนะนำตัวครับ ชื่อของผมคือลู่ คุณสามารถเรียกผมว่าคุณลู่ได้ครับ ผมคือพ่อค้าที่เร่ร่อนไปทั่วโลกมนุษย์ ขายเพียงอย่างเดียวคือเวลาครับ พ่อค้าที่ไหนจะเอาเวลามาขายเป็นสินค้ากัน นี่เขาเป็นนักต้มตุ๋นหรือเปล่า ดูรอบๆสิ ถ้ามันเป็นเรื่องจริง งั้นมันก็คงอธิบายไม่ได้แหละนะ คนกำลังสงสัย คุณจะถามอีกทีก็ได้นะ แต่ขอเตือนไว้ก่อน เวลาของท่านเหลือไม่ถึง10 นาทีแล้ว คุณลู่ ขอทราบราคาของคุณได้ไหมครับ ไม่ว่าเขาจะพูดจริงหรือไม่ เราก็ควรพยายามหาเป้าหมายก่อน มูลค่าของแต่ละคนที่สามารถหาได้ในเวลาเดียวกัน โดยใช้เงินเป็นตัววัด ผมจะใช้1 ใน 5ที่ผู้ซื้อหามาได้ภายในเวลา1 ปี เป็นราคา1 ปีครับ หากคุณใช้รายได้ของพวกเราเป็นตัวกำหนด มันก็เป็นเงินมากกว่า100 ล้านเลยนะ มันเยอะมากไปนะ แล้วไง ตระกูลหลงที่ยิ่งใหญ่ ไม่เข้าใจประโยคที่ว่า มีทองเข้าหัว แต่ก็ไม่สามารถเอามาซื้อเวลาได้ <laughs> สุดท้ายแล้ว คุณก็เป็นแค่ก้อนมนุษย์ที่โง่เขลา แกว่าไงนะ ท่านหลง คุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาตลอดหลายทศวรรษ แต่เวลานั้นมีเท่ากัน และผมคือคนที่ควบคุมความเท่าเทียมนั้น คุณลุง คุณต้องการพูดอะไรครับ โอ้ ชีวิต ชีวิต คุณลุง คุณลู่ เพื่อคุณลุงแล้วผมอยากจะซื้อเวลา1 ปีครับ ไม่มีปัญหา งั้นคุณหลง เชิญเซ็นสัญญานี่ได้เลยครับ คุณลู่ ท่านเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วครับ ผมเกรงว่าจะเป็นงั้น คุณหลง เวลากำลังจะหมดลงแล้วนะ ไม่นะ เรายังมีเรื่องที่เรายังทำไม่เสร็จ เราอยากจะมีชีวิต เราต้องรอด หนึ่ง โอ้ แสงเจิดจ้าซะเหลือเกิน แสงเหี้ยเลยวะ โอ้ ยา ซูเปอร์ไซยา โอ้โห แปลงร่างเลยสินะ <coughs> เย้กูมีเวลาเพิ่มมา1 ปี คุณลุงเวลามันเพิ่มขึ้น ความรู้สึกนี้ นี่เราไม่แปลกใจเลยที่คุณเป็นรุ่นที่2ของตระกูลนี้ ความมุ่งมั่นของคุณทำให้ผมชื่นชมเลยครับ การซื้อขายเสร็จสิ้น